อ่าสวัสดีครับ สินค้าดีเยี่ยมแทรกเตอร์นะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับมื้อนี้พาเราเบิ่งก่อนครับ สินค้าจัดโปรหน้าฝนนะครับ ขายบ่เอาทุนออกนะครับ โปรหน้าฝน <laughs> โอ้ยนึกว่ามันจัดโปรแต่รถครับ สินค้าก็จัดโปรอะครับอ่าโรตารี่นะครับโรตารี่ทั้งมือสองและไม้ครับ จัดโปรนะครับอ่าโรตารี่หนึ่งแปดห้าหนึ่งหกห้านะครับหนึ่งแปดห้ามีทั้งสีเขียวสีส้มนะครับ อ่าจัดโปรครับ ห้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับสำหรับตัวหนึ่งแปดห้านะครับ แล้วก็ อ่าสี่หมื่นห้าพัน บาทครับ อ่าสี่หมื่นห้าพัน บาทครับ สำหรับตัวอ่าหนึ่งหกห้าครับหนึ่งหกห้าซะนี่นะครับจัดโปรสี่หมื่นห้าพัน บาทครับโปรหน้าฝนครับจัดโปรบ่เอาทุนนะครับ ครับลูกค้ามารับเองนะครับมารับเองมีส่วนลดค่าน้ำมันให้อีกนะครับมีส่วนลดค่าน้ำมันให้อีกครับจัดโปรกันไปซื่อๆครับ <laughs> บ่ได้ว่าสิเอาทุนนะครับขายไปครับเอาเงินมาหมุนนะครับเอาเงินมาหมุนครับจัดโปรครับอ่าโรตารี่ยี่ห้อยันมานะครับโรตารี่ยี่ห้อยันมาครับ ครับมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโตนะครับ อ่าสองหมื่นห้าพันบาทนะครับ ใส่ได้ทุกโตนะครับย้อยย้อยครบอุปกรณ์ครบนะครับ สองหมื่นห้าพัน บาทครับตัวได้กี่ไร่ก็สองหมื่นบาทนะครับจัดโปรบ่เอาทุนนะครับจัดโปรกันซื่อๆครับ อ่าผู้ใดอยากได้ลอตเตอรี่ไปใส่ครับสองหมื่นห้า สองหมื่นนะครับ จัดโปรกันนะครับอ้าวถ้ายังเบิงสินค้าจัดโปรมันขึ้นหลายอยู่ด้วยล่ะ ครับเป็นผานต่อไปเป็นผานนะครับ อ่าผานบุกเบิกครับใส่รุ่น M นะครับ เอ็ม แปดห้าเก้าห้านะครับซื้อศูนย์เบิกศูนย์มันแพงครับ อ่าหาง เค เค ครับรุ่น M จัดโปรให้นะครับ จัดโปรให้นะครับนี่ครับตัวใหญ่ๆยาวๆอะครับ ครับปกติเบิกศูนย์อยู่ตัวหนึ่งหกหมื่นกว่าบาทนะครับ จัดโปรกันไปนะครับโปรหน้าฝน ห้าหมื่นแปดพันบาทนะไม่แม่นห้าหมื่นแปดโอ้ยเนาะ <laughs> มันบ่จัดโปรมันสิขายราคาเกือบปกตินะครับ ห้าหมื่นสองพันบาทนะครับ อ่าจากราคาปกติหกหมื่นห้าพันนะครับจัดโปรครับห้าหมื่นสองพันบาทนะครับ เอาจัดโปรกันแห้งๆไปเลยนะครับ หางหน้าซ่านะครับหางหน้าซ่า อ่าหางหน้าซ่านะครับปกติผมขายสี่หมื่นกว่าบาทละครับสี่หมื่นกว่ากับสามหมื่นกว่าครับจัดโปรครับจัดโปรกัน อ่าเป็นใบยี่สิบสี่ครับหาจานหกจานนะครับคิดสี่หมื่นทวนนะครับเป็นใบยี่สิบสองนะครับห้าจานหกจานนะครับคิดสามหมื่นทวนนะครับ อ่าจัดโปรกัน อ่าหางครับหางไถหางไถเอาอันใดก็สิจัดโปรให้มันเบิดหั่นล่ะ <laughs> ลูกค้าจะได้ของถูกๆไปใช้ครับหางพวนครับหางพวนมือสองหางบุกเบิกมือสองครับมีหลายอยู่เด้ครับ ครับมันแล้วแต่สภาพครับของมือสองแบบนี้ต้องมาเบิ่งครับว่าเฮามักตัวใดครับราคาก็ต่างกันนะครับ อ่าถูกแด่แพงแด่เรื่องปกตินะครับ อ่าส่วนมากก็จัดโปรกันนะครับเป็นหางยันมาอย่างงี้นะครับ หางยันมาอย่างงี้ขายอยู่ตัวละ สองหมื่น กว่าบาทนะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นแปดพัน นะครับ อ่าลูกค้าก็มาเลือกเบิ่งเอาครับ สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นแปดพัน นะครับส่วนหางที่เป็น ซี เอ็ม ที ครับก็มีเป็นบางพ่วงครับขายออกครับให้ลูกค้าโทรสอบถามเอาอะครับ อ่าหางบุกเบิก อยู่ใส่น้ำมันหางบุกเบิกหางขุดมัน มีหลายอยู่ครับ เอฟ ซี พาเลาะเบิ่งร้านของเสี่ยอ้วนก่อน ครับมันถิ่มอายุมายะอยู่แถวนี้แหละ <laughs> ลูกค้าอยากได้หยังก็จะได้ซื้อไปครับ จัดโปรครับบ่จัดแต่รถไถครับเครื่องมือต่อพ่วงก็จัดโปรครับว่าได้ขายออกไปได้เอาเงินมาหมุนนะครับ อ่าว่าแต่ได้เอาเงินมาหมุน ยกร่องยกร่อง ยกร่องนี่ก็หมื่นแปดพันนะครับ เอฟ ซี ปกติผมขายหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ อ่านี่ครับคิดน้ำหมื่นแปดนะครับ อ่านี่สามร่องครับคิดน้ำสามหมื่นเออเขาเอิ้นสี่ร่องครับสองร่องเนี่ยเนาะเขาเอิ้นสองร่องครับสี่กระทู้ครับ ครับ หางบุกเบิกใส่อัน L รุ่น L ครับ แอล สี่สิบ แอล ห้าสิบ นะครับ แอล สี่สิบ จัดโปรกันอยู่ที่ สามหมื่นหกพัน ครับ แอล ห้าสิบ สามหมื่นเก้าพัน ครับจัดโปรกันไปอะครับ ขายไปบ่เอาทุนเอาเงินมาหมุนนะครับแนวขุดมัน อ่าขุดมันกามี ขุดมันนี่เป็นรุ่นสำหรับดินแข็งนะครับแขวยาวๆกักซากนะครับขุดดีนะครับ ขุดดีครับจัดโปรกันคือเก่า อันนี้ก็อยู่ที่หมื่นสองพันห้าร้อยครับ ครับ นี่ก็โรตารี่ครับโรตารี่จัดโปรให้เบิดแล้วครับ แจ้งราคาแล้วเนาะอ่าเมตรหกห้าครับสี่หมื่นห้าครับปกติขายอยู่สี่หมื่นแปดสี่หมื่นเก้าคนละครับจัดโปรกัน ครับมือสองกับใหม่ราคาใกล้เคียงกัน <laughs> เพิ่มอีกบวกกี่พันก็ได้ของใหม่แล้วนะครับเพราะว่าเขาจัดโปรนะครับ อ่ะผานผานยังรอเบิ่งผานมือสองต่อกัน ครับอ่าผานสำหรับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ครับ อ่านี่ครับแผนสำหรับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ครับ สองหมื่นห้าพัน ครับสองหมื่นห้าพัน ครับสองหมื่นห้าพัน ผานบุกเบิกสามบุกเบิกสามมีไม่หลายพ่วงอยู่ครับสำหรับรถน้อยสำหรับรถใหญ่ครับ ผานบุกเบิกสามครับบุกเบิกสามบุกเบิกสี่ครับ อ่าตัวละสองหมื่น สองหมื่นห้า สองหมื่นแปดพัน ครับราคาประมาณนี้นะครับ ครับฐานสามเนี่ยสมัครก็สองหมื่นสอง สองหมื่นสาม นะครับ นี่ครับพวกนี้แทบจะบ่ใช้งานครับสองหมื่นห้าพัน ครับ พวกนั้นสำหรับรถใหญ่ครับสามหมื่นห้าพัน ก็ประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี นี่นี่ก็สำหรับรถใหญ่ครับสองหมื่น สองหมื่นสาม แล้วแต่สภาพเขาครับต้นทุนมา บวกกำไรนิดน้อยก็ขายครับว่าแต่บ่ขาดทุน ครับ อ่าจะได้รุ่นใดโทรมาถามนะครับโทรมาถามเสน่ห์ครับขายสองหมื่นห้าครับสภาพดีๆ ครับ เอาศูนย์แปดเจ็ดสองสองสี่สี่ศูนย์สองสามนะครับพาเบิงอุปกรณ์ต่อพ่วงครับผู้ใดสนใจพ่วงใด ก็โทรมาถามครับเดี๋ยวผ่านบุกเบิกใส่ อันยันมาสี่สิบเก้าห้าสิบเอ็ดแรงครับก็อย่างนี้ครับสองหมื่นกว่าบาทครับสองหมื่นสองครับราคาประหยัดอยู่ครับ เอฟ ซี โทรเข้ามาหาเฮาเด้อครับ ศูนย์แปดเจ็ดสองสองสี่สี่ศูนย์สองสามเด้อครับอ่าเสี่ยอ้วนจบคลิปแค่นี้ครับผู้ใดอยากได้ผ่านอีหยังได้เครื่องมือต่อพ่วงหยังถามเข้ามานะครับสวัสดีครับ